สุนัขมากมายนะฮะเขาพามาเล่นกันนะฮะ งานก็เห่าๆกันนะฮะ เออมีลาตะลองในลากระโดดนะเยอะแยะเลย อ่า บรรยากาศก็น่ารื่นรมนะครับ บรรยากาศตรง parking ตรง park ที่แบบให้เด็กเขาเล่นนะฮะเป็นที่พักผ่อนนะฮะ ดีมากๆเลยมีเขาแบบ เขาก็แบบมีหมงมีหมานะฮะเขาก็ พาครอบครัวมาเดินเล่นนะฮะก็คือพาหมามาจูงนะฮะเนี่ยฮะ ฮะดีมากๆเลยบรรยากาศนะฮะ สุดยอดแล้วก็นี่ก็จะแบบเป็นอัฒจันทร์นะนั่งนั่งสบายนะมีเด็กให้ปีนเล่นเนี่ยตรงเนี้ยน่าดีดีมากๆเลยท่านท่านผู้ชม เออเสียดายบ้านอยู่ไกลนะฮะ พอดีวันนี้แบบมา ภารกิจพิเศษนะครับ โทษนะปุ๊ นะฮะ บรรยากาศดีจริงๆครับเนี่ยชอบมาก นะฮะ นะปูเต้นระบำนะฮะน่าสนใจนะฮะ โอ้โห